แมลง เห็นไหม โอ้ แมลงเต็มเลยปะ เต็มเลย
Mayanki, mayanki.
แมลงคิดเหรอลูก
Oh,
เออแมลงตรงนี้ใช่ไหมคะ ไปยัง
B.
บายบายแมลงแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ บายบาย บายบายแมลง มายัง นี่ต้นdutอยู่ตรงนี้ปะ บะมีลูกก็ป่ะนะ เคี้ยวเลย <laughs> อร่อยอีกแล้วอร่อยทุกอย่างแล้วมีอีกไหมนะ เอาสูงสูงนี่ เอาลูกสูงสูง รอแป๊บหนึ่งนะ อ่ะ เปรี้ยว นี่ต้องกินสีแดงเหรอ แล้วแม่เด็ดเอาขั้วนี้มาให้ออก
Damn it. That's
ชอบใจ
Damn it.
สีแดงเป็นยังไงคะ เปรี้ยว สีแดงเปรี้ยว อ่ะ อันนี้เปรี้ยวเอาออกนะไม่ชอบ เปรี้ยวอ่ะ
Tamam.
หวานหวาน หมดแล้ว
It might be.
เก็บอีกแล้วลูก
The
ไม่น่าดูโน่นใครยืนอยู่ตรงนู้นบ้าง เอาเฮา เฮาไปแล้วเฮาเฮาสองตัว ทำอะไรคะให้มดกิน พอแล้วสามอันพอแล้ว
I got
อืมดอกไม้